เข้าโค้งบ้านโป่งมาแล้วนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับ เป็นรถนั่งปรับอากาศชั้นสองทั้งขบวนนะครับ สำหรับขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับเป็นขบวนดีเซลรางนะครับ เครื่องยนต์แบบ คัมมินนะครับ เอ็น ที เอ แปดห้าห้า อาร์ หนึ่ง ขนาด สามร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับแบบอิสระนะครับกำลังจะผ่าน ลอดสะพานเกือกม้านะครับ บริเวณชุมชน บ้านดงยางนะครับ วันนี้พ่วงกันมาสามคันนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวน นั่งปรับอากาศนะครับ ด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับต้นทางสุราษฎร์ธานีไปทางกรุงเทพนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ